กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมาล่าบัวลอยกระต่ายกันนะครับ นี่เลยบัวลอยกระต่ายของเรา เราจะมาแลกไอตัวหีบชิ้นส่วนเศษสัตว์ขี่แดงนะครับ ตอนแรกผมว่าจะแลกอันนี้ชูหลิงแดง แต่ก็ไม่เอาดีกว่า เอาหีบเศษสัตว์ขี่แดงดีกว่า มีนี้ด้วยนะ ปีกปีก เผื่อคนไม่รู้ก็จะได้ไม่ต้องเติมเงินปีกสีส้มนะ ชิ้นส่วนปีกเนี่ย แต่มันต้องใช้บัวลอยกระต่ายอยู่ประมาณสามสิบ แลกได้อยู่สองร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปล่ากันดีกว่า ผมจะล่าในดันสงครามก่อนนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะมาใช้ข้าวปั้นต่อ ดูดิวันนี้จะได้สักกี่อันบัวลอยกระต่ายแรกเรามีอยู่ยี่สิบสองเนาะ ไปไปกวาดล้างไปกวาดล้างไป วันนี้หีบชิ้นส่วนแดงต้องเป็นของข้า แต่ยังไงมันได้อยู่แล้วสามอันเนี่ย น่าจะได้นะ <laughs> น่าจะ ได้ไหมวะเนี่ยเนี่ย โอตาลายวะ ค่อยดู ไม่รู้ว่าตาลาย ไม่อยากไปจ้องมาก เดี๋ยว reset เลยไปเลยทีเดียวแล้วค่อยไปดูเอา กวาดล้าง ท้ารบ รี กวาดล้าง อ่ะแล้วก็ตอนนี้มีเติมเงินมั้งห้า ห้าร้อยได้ ชิ้นส่วนไอ้กิเลน หนึ่งร้อยชิ้นทองห้าพันห้าแต่ผมไม่ค่อยอยากเติมอะกิเลนอะ อยากให้ได้ทองไอ้ตัวมันเป็นของเทพธิดามามากกว่าเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยห้าร้อยได้ skin หายากเลยนะแล้วก็ กิเลนหนึ่งร้อยชิ้นแล้วก็ทองห้าร้อยไอ้ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าแต่ถ้าเติมสองพันได้ปีกแดงแต่ผมไม่เอาอะ รอให้มันเป็น เทพธิดามาเดี๋ยวเราค่อยไปเติม ใช้จ่ายสะสม ได้เท่าไหร่แล้ววะยี่สิบสามโอ้โหเมื่อกี้ได้แค่สองอันเมื่อกี้ได้อันเดียวเองเหรอ นี่ก็ลงดันเจียนดีครับ ดันเจียน กวาดล้าง <coughs> ผ่านยังวะเนี่ย ตี โอ้โหตีแทบไม่เข้า ขออีกครั้ง ตี อือหือไม่ผ่านว่ะ แข็งแข็งจริงนายแข็งมาก โอเค เดี๋ยวพวกนี้ไว้ที่หลัง กวาดล้างก่อน กวาดล้างก่อน เราต้องการบัวลอยกระต่าย มันจะได้ไหมวะเนี่ยข้าวปั้นมีอยู่ร้อยกว่าก้อนน่ะ ถ้าไม่ได้นะ โอ้โห ได้ซากุระ โอ้โห ไม่ออกว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่นะอย่างเงี้ย นายนี่สุดยอดมากเลย สุดยอด <coughs> มา อันนี้จะผ่านไหมวะเนี่ย ลองดิ โอ้ไม่ผ่าน สักสองที ตี โอ้ผ่าน เฮ้ย สามดาวสวย นี่ไง จุดประสงค์ของเรา ถ้าได้เปิบ มันจะได้ ฝึกชีวิตวิญญาณ สามพัน พอได้ สามพัน มาเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไป ซื้อคลิปหน้า อัพตัวอุจิยาสุขึ้นห้าดาว แต่ก็ใกล้แล้ว ตอนนี้เลเวลเจ็ด ขาดอีกอันเดียวอุปกรณ์แดงยังรีหาไม่เจอไง ถ้ารี หาเจอก็ขึ้นแปดละ แปดก็เก้า น่าจะไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้านี่แหละ น่าจะได้อุจิยาสุห้าดาว ไอ้นั่นมันผ่านแล้วนะเฮ้ย มึงต้องผ่านแล้วนะ มึงต้องผ่านแล้วนะ หวด อืม ดูมันตีดิโคตรแรงอะ โอ้โห แม่งมีหลบหลีกว่ะ ตีไม่ ไม่ไหว ดูที่มีกี่ชิ้นละ ยี่สิบสาม มึงไม่ออกจริงๆใช่ไหมเนี่ย สุดยอด โอ้โห ออกยากออกเย็น กวาดล้างไป กวาดล้างไป โอ้โห ไม่ออกว่ะเพื่อนๆเฮ้ย ถ้าไม่ได้นะเฮ้ย เฮ้ย เอ็งมันจะเกินไปแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ มันจะอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว สองก้อนเฮ้ย มันไม่ได้ง่ายๆนะบัวลอยกระต่ายหรือดวงเออออกมาแล้วอันนึงอีกอันเดียว ถึงผมมารีตัวนี้ไงดันในตัวยันดอนเยี่ยมเนี่ยมันจะได้พวก อุปกรณ์สีม่วงเนี่ยแล้วผมจะเอาไปขาย ขายเพื่อเอาไอ้ตัวฝึกชีวิตวิญญาณน่ะ อีกอันเดียว โอ้โห ยอดได้ซากุระมาหนึ่ง โอ้ไม่ออกยาก จะหมดแล้วเนี่ยจะหมดไปร้อยก้อนแล้วนะข้าวปั้นเนี่ย ลงดันสงครามกี่รอบก็สี่รอบ ได้มาอันเดียว โอ้โห นายแน่มาก โอ้โห level up เลยมั้งเนี่ย ตอนนี้ยังเวลร้อยสิบแปดอยู่เลย คนอื่นนี่ ทะลุไปเท่าไหร่ต่อถึงไหนมาแล้ว หนึ่งร้อยก้อน หมดไปเป็นที่เรียบร้อย ข้าวปั้นของเรา โหนายแน่มาก <laughs> นายแน่มากบัวลอยกระต่าย โอ้โห เอาเคสก่อนเอาเคสทารบสักที กดข้ามไป โอ้โหไม่ได้ว่ะ กดล้างโอ้โหไม่ออกว่ะ มันเล่นผมแล้วเพื่อนๆมันเล่นผมแล้ว ตอนแรกกะคลิปนี้กินคลิปสั้นๆนะเนี่ย โอ้โหไม่เอาแล้ว ไม่ใช่ได้ครบตั้งนานแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวไปดูก่อนข้าวปั้นจะหมดละ เฮ้ยไม่ได้ยี่สิบสี่ยังเท่าเดิมอยู่เลย มันเล่นผมแล้วมันเล่นผมแล้ว นายนี่สุดยอดมาก อันนี้ทอง โอ้ขอผ่านหน่อยขอผ่านหน่อยดิขอผ่านขอหนึ่งผ่านขอหนึ่งผ่านไม่ขอสามดาวได้ขอผ่านเดียว ไม่ผ่าน อีกรอบ ตี ไม่ผ่านไม่ตีก็ได้วะ อันไหนวะเนี่ย โอ้โห ขอบนรอยกระต่ายหน่อย อันหนึ่ง อีกอันเดียว โอ้โหซากุระ โอ้โหไม่ออกยากเหมือนมันรู้อ่ะเหมือนมันรู้ว่าผมหา โอ้โหไม่เอาเรื่องอ่ะมันเอาเรื่อง ใครเป็นไหมพอต้องการเนี่ยแม่งไม่ออก เขาปั้นจะหมดอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย มันจะไม่ให้ดองไว้เผื่ออันอื่นมั่งเลยไง อันเดียวเนี่ยบัวลอยเนี่ยฮะ โอ้โห โอ้ถ้าอันนี้ไม่ออกเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดันแล้วนะ ดันนี้แม่งไม่ work พอ มาลงใน quest ปกติดีกว่า ไม่งั้นไม่รอดไม่รอดแน่นอน ไม่เหลือ หมดอะหมดเนื้อประดาตัว มาลง dungeon แบบนี้ดีกว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะ มีเยอะกว่าเปล่าก็ไม่รู้เขาปั้นหมดอะ เกือบสองร้อยก้อนอะ เออ ออกสักที หมดอะเขาปั้นอะ กายคาอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบเขาปั้นเหลือสามสิบเจ็ดก้อนน่ะหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบก้อนน่ะ ผมแม่งสุดยอด สุดยอดมาก โอ้โห อืมโอเคดูดิเนี่ยซากุระเนี่ยมีอยู่เก้าสิบสามอันบัวลอยกระต่ายแม่งหายากหายากเกินกดแรกไป หีบเศษสัตว์ขี่แดง โอ้โหตอนแรกกะจะได้เยอะกว่านี้สาแค่หาวันนี้แค่สามก้อนนี่แม่งสุดยอดมากแม่งหมดข้าวปั้นไปเยอะมาก ไปแล้ววันนี้ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอ้โหออกยากเกินไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ